โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันถึงเรื่อง การสร้างตลาดนะ คือเนื่องจากสืบเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมีพี่น้องตัวแทนเข้ามาเรียกว่าเสพคอนเทนต์ในเพจเยอะมาก แล้วก็เป็นเอ่อเป็นเป็นเป็นคนที่เพิ่งเริ่มต้นเป็นคนใหม่ นะครับ ก็เลยอยากจะสร้างฐานตลาด ก็จะมี พี่น้องกลุ่มหนึ่งนะ พี่น้องตัวแทนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า พี่เจฟครับ พี่เจฟครับ ขอบทหรือว่าขอวิธีการที่เราไปพบลูกค้าแบบน็อกดอร์ น็อกดอร์คือว่าตลาดคนไม่รู้จัก ลุยตลาดคนไม่รู้จักเลยนะ จะมีวิธีการอย่างไรบ้าง โอเค ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องบอกคุณอย่างนี้ก่อนนะ ถ้าเกิดเราวิเคราะห์ตามเจ็ดกรวยกองการขาย ซึ่งผมบอกเสมอนะว่าตัวแทนทุกคนจะต้องมีระบบนะ และระบบที่ผมสอนก็คือเจ็ดกรวยกรองการขายเจ็ดกรวยกรองการขายนะ ตามระบบที่ผมใช้ผมตั้งชื่อระบบว่า KISS นะ K I S S KISS คือ Keep it simple stupid ต้องทำให้ระบบมันง่ายนะ แล้วก็ดูโง่ คำว่าง่ายและดูโง่เนี่ย ไม่ได้หมายความว่ามันดูโง่โง่ มันเป็นคำพูดที่หมายถึงว่ามันสามารถส่งต่อได้อย่างง่ายๆ ไม่ยากอะไร ใครๆก็สามารถส่งต่อได้ ซึ่งระบบเนี่ยมันมีทั้งหมด เจ็ด ขั้นตอน เราเรียกว่า เจ็ด กรวยกรองการขายนะ ซึ่งนักขายที่เป็นมืออาชีพเนี่ยจะปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างเคร่งครัด ก็เหมือนประหนึ่งว่าวันนี้นักบินเนี่ยเขาจะมี procedure นะ หรือว่ากระบวนการเตรียมการบินอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน เหมือนกับนักกีฬาที่เวลาจะลงแข่งก็ต้องมีการเก็บเนื้อเก็บตัวทำตาม process เหมือนอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นระบบระเบียบนะ ทีนี้คำถามของคุณที่ถามเข้ามาเนี่ยว่าเราจะ ไปพบคนไม่รู้จักเนี่ยเราจะพูดยังไง เราจะมีเทคนิคอย่างไรทำให้เขาสนใจฟังเรา ขั้นตอนนี้เนี่ยจริงๆอยู่ในขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะ เราเรียกว่า prospecting หรือว่าการแสวงหาผู้หวัง หรือว่าหรือว่าการทำให้คนที่ ที่เราไม่รู้จักเนี่ยกลายเป็นผู้มุ่งหวังเนี่ยความหมายเดียวกันนะ ทีนี้ อพอคุณออกตลาด ไปเจอคนไม่รู้จักเลยเนี่ยถ้าผมอุปมาไปแล้วเนี่ยวันนี้เหมือนคุณทำข้อสอบอะแต่คุณเลือกทำข้อสอบที่ยากก่อน นะข้อสอบที่ยากก่อน หรือถ้าพูดได้เห็นภาพก็หมายความว่า ถ้าเราเปรียบเทียบนะการขายเนี่ยทักษะการขายเหมือนการสร้างกล้ามเนื้อ วันนี้เหมือนคุณเป็นคนที่เพิ่งมาเล่นเวท เพิ่งเป็นคนที่มายกเวท กล้ามเนื้อคุณก็ยังไม่มีกล้ามเนื้อคุณเล็กนิดเดียวแต่วันนี้คุณอยากยกดัมเบลที่หรือว่าไอ้บาร์เบลที่มันหนักหนึ่งร้อยกิโลคุณก็ใจความหมายใช่ป่ะตลาดคนไม่รู้จักเนี่ยก็จะเป็นตลาดที่ ยากกว่าตลาดคนรู้จักนะดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่มีกล้ามเลย นะกล้ามคุณสมมติว่ายกได้แค่ห้าโลอย่างเงี้ยคุณไปยกสิบโลก็ยกไม่ไหวแล้ว ยกห้าสิบโลก็ยกไม่ไหวอันนี้มันร้อยกิโลความหมายมันเป็นอย่างนั้น แต่ถามว่าคุณขายได้ไหมคุณขายได้ถ้าวันนี้คุณมีความสามารถมากพอทักษะคุณมากพอ แต่ทีนี้พอทักษะคุณไม่มากพอใช่ไหม แล้วคุณไปขาย คุณก็จะเริ่มเกิดความสงสัยตัวเองว่าเอ๊ะ ฉันไม่เก่งเหรอฉันทำไม่ได้เหรอจริงๆมันก็ไม่ไม่ใช่ทำไม่ได้ก็มีคนทำสำเร็จไม่ใช่คนไม่ใช่ไม่มีคนทำได้แต่คนพวกนั้นก็จะมีความเพียรที่มากพอแต่โดยส่วนใหญ่มนุษย์เนี่ยนะครับก็ คนที่มีความเพียรจริงๆจะประสบความสำเร็จไงแต่คนส่วนใหญ่ก็จะมีความอดทนไม่พอไง พอโดนปฏิเสธมากเข้ามากเข้าเนี่ยจิตมันก็คิดไงจิตมันก็คิดความคิดเชิงลบมันก็เริ่มเข้ามาแล้วถ้าเกิดว่าคนคนนั้นกำลังมีปัญหาทางด้านการเงินหรือว่ามีปัญหาเรื่องปากท้องโอ้โหไปกันใหญ่เลยคราวนี้ขายก็ไม่ได้ลูกเมียก็ต้องกินต้องใช้ไปที่บ้านภรรยาก็บ่นมาขายประกันเหรอหรือว่าสามีก็บ่นมาขายประกันเหรอมันไม่เห็นได้อะไรเลยอะไรเงี้ย มันมีเรื่องราวต่างๆมากมายที่จะทำให้คุณเนี่ยออกจากอาชีพนะดังนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยผมแนะนำอย่างนี้ก็แล้วกัน นะวันใดที่คุณทักษะมากพอแล้วคุณมีความมั่นอกมั่นใจนั่นแหละจะเป็นตลาดที่สุดยอดมากผมบอกเลยว่า ผมไม่ได้ใช้ตลาดนี้ในตอนแรก ผมมาชอบตลาดนี้มากตอนที่ผมวิชาแก่กล้าแล้วสามารถที่จะคุยได้เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาไม่เกรงใจคุณนี่เขาไม่รู้จักคุณเขาบอกโอ๊ยประกันไปไกลเลยไม่ชอบโอ๊ยไม่สนใจหรอกโอ๊ยผมมีเยอะอยู่แล้วโอ๊ยผมมีตัวแทนดูแลอยู่แล้วแล้วคุณพรรษาไม่แก่กล้า คุณพรรษาไม่แก่กล้า คุณจะตอบเขายังไงคุณพูดไม่ทันเขาหรอกแค่เขาไล่คุณไปใจคุณก็หล่นอยู่ตะตุ่มแล้วโอเคไหม ดังนั้นวันนี้สิ่งที่ผมจะแนะนำนะพี่น้องนะในกระบวนการหาผู้หวังเนี่ย คุณเริ่มต้นจากโจทย์ข้อง่ายก่อนก็คือตลาดคนรู้จักนะ การที่เราเริ่มต้นจากคนรู้จักเนี่ยผมไม่ได้หมายความว่าโอ้คุณจะต้องขายได้ทุกเคสหรือพยายามขายได้จริงๆแล้วมันต้องมี mindset แรกก่อนใช่ไหมก่อนเราทำธุรกิจประกันจริงๆเนี่ยมันก่อนที่เราจะคุยเรื่องเจ็ดกลวยกรองการขายอีกเพราะว่าเจ็ดกลวยกรองการขายเนี่ยเป็นทักษะเป็น skill set ก่อนที่จะมี skill set คุณต้องมี mindset ก่อน mindset คือหมายความว่าคุณต้องมีแนวคิดที่ถูกต้องเกี่ยวกับงานอาชีพคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณทำอาชีพนี้ เพื่ออะไรเออคุณต้องดูก่อนว่าคุณทำเพื่ออะไร คุณอยากสำเร็จจริงๆไหมตัวคุณน่ะ พร้อมไหมที่จะเจออุปสรรคพร้อมที่จะชนกับทุกปัญหา อันเนี้ยคุณต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนนะโอเค ทีนี้สมมติว่าคุณตอบตัวเองได้ก็แล้วกันนะ คุณมาถึงเจ็ดกลวยกรองการขายละมันอยู่ที่ขั้นตอนที่หนึ่งคือการแสวงหาผู้มุ่งหวัง นะอย่างที่ผมบอกตลาดมันมีตั้งแต่ hot market cold market อ่ะ hot market warm market cold market แล้วก็ตลาดคนไม่รู้จักเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยนะ วิธีการเนี่ยเริ่มต้นจากโจทย์ข้อง่ายให้ list รายชื่อคนที่คุณรู้จักมาก่อนไม่ยังไม่ต้องไปตัดสินนะโอ้ยไอ้นี่ก็ไม่ซื้อไอ้นี่คงไม่น่าซื้อหรอกไอ้นี่คงไม่มีตังค์ไอ้นี่รวยอยู่แล้วไอ้นี่คงไม่ซื้อ no ให้ list มาให้มากที่สุดก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมากรองทีละชั้นโอเคไหม หลายๆครั้งนะครับพบว่า รายชื่อที่คุณคิดไปเองคนนั้นน่าจะซื้อก็ไม่ซื้อไอ้คนนี้ไม่น่าจะซื้อก็ซื้อ คุณเดาไม่ได้หรอกครับสิ่งที่คุณต้องทำก็คือว่าคุณต้องเข้าพบผู้คน ก็โยงกลับไป mindset ถ้าคุณคิดว่าประกันชีวิตเนี่ยเป็นประโยชน์กับทุกๆคนทุกๆคนจะต้องมีการคุ้มครองเก็บออมสวัสดิการทุกคนมีภาระมีความรักต่อใครบางคนทุกคนจะต้องปกป้องคนที่ตัวเองรักดังนั้นคุณขายได้หมดมีสตังค์ไม่มีสตังค์ไม่เป็นไรโอเคป่ะ ตอนนี้เขาอาจจะไม่มีสตังค์แต่วันหน้าเนี่ยเขามีสตังค์เขานึกถึงคุณเฮ้ยคุณเป็นคนที่ให้ข้อมูลที่ดีหรือว่าวันนี้เขาไม่มีตังค์แต่ว่าคุณให้ข้อมูลที่ดีมากคุณจริงใจกับเขาเนี่ยเขาก็อาจจะแนะนำคุณไปหา คนใหม่ได้คนที่มีศักยภาพในการซื้อเห็นไหมคุณสามารถต่อตลาดได้อีก ดังนั้นเนี่ยทำโจทย์ข้อง่ายก่อนให้ list รายชื่อคนที่รู้จักทั้งหมดออกมาก่อนโดยไม่ต้องสนใจนะ จากนั้นเนี่ยค่อยเอามากรองครับให้เป็น สี่ลักษณะนี้หนึ่ง สนิทมีเครดิต สอง สนิทไม่มีเครดิต สาม ไม่สนิทมีเครดิต สี่ ไม่สนิทไม่มีเครดิตแล้วก็เรียงมาดังนี้นะครับเอาอันแรกก่อนเลยหนึ่งสนิทแล้วมีเครดิตใครครับ เพื่อน ญาติ คนที่เรารู้จักอันนี้ข้อง่ายสุดคือทั้งสนิทด้วยทั้งมีเครดิตด้วยคุณสามารถพูดตรงๆได้นะแต่คำว่าพูดตรงๆไม่ใช่บอกว่าเออซื้อประกันไหมไม่ใช่ นะเดี๋ยวผมจะให้วิธีมันอยู่ในขั้นตอนต่อไป นะอันนี้เรามาเอาขั้นตอนการแสวงหาผู้มุ่งหวังก่อน สอง ไม่สนิทแต่มีเครดิตอันนี้มาเป็นอันดับสองนะเอาเครดิตนำ ถ้ามีเครดิตก็แปลว่าไม่สนิทเนี่ยคุณอาจจะเคยรู้จักอาจจะร่วมงานกันในบริษัทแต่ว่าไม่ได้สนิทชิดเชื้อขนาดโอ้เป็นเพื่อนตบหัวตบไหล่ตบหลังกันได้ไม่ใช่ <coughs> เพียงแต่ว่าเขาเนี่ย คุณมีเครดิตกับเขา เขาอาจจะเป็นคนที่เห็นว่าคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งมีเครดิตอะไรอย่างเงี้ยก็ไปหาคนเหล่านั้นนี่ให้เกรดสองนะเป็นเป็นลูกค้าเกรด B ลูกค้าเกรด C ก็คือว่า ไม่สนิท อ่ะโทษสนิทแต่ว่าไม่มีเครดิตก็อาจจะเป็นเพื่อนเรานะเพื่อนเราอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่แบบสนิทเล่นคุยเล่นได้แต่พอเวลาเจอกันทีไรมันเป็นเล่นทุกทีอ่ะมันเจอเรามันก็จะล้อเราเอ้ยตัวแทนประกันมาแล้วอะไรทำนองนั้นให้เป็นกลุ่ม C ส่วนกลุ่มที่สี่ไม่สนิทไม่มีเครดิตอาจจะเป็นคนที่รู้จักผิวเผินไม่สนิทอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อน อ่าเป็นน้องของ อ่าเป็นน้องของญาติอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นลูกพี่ลูกน้องห่างๆมากๆอะไรทำนองนั้นก็ให้เป็นเกรด เกรดสี่นะเกรด D D dog เนี่ยแล้วก็ตลาดสุดท้ายคือตลาดคนไม่รู้จักเลยซึ่งจะเป็นโจทย์ข้อยากซึ่งผมบอกแล้วว่าให้พรรษาคุณแก่กล้าเสียก่อนให้วิชาความรู้เนี่ยเหมือนคุณมีกล้ามเยอะๆแล้วค่อยไปยกไอ้ร้อยโลนั้นก็ไม่สายโอเคปะ เมื่อคุณทำแบบนี้ถูกต้องตามระบบเนี่ยผลลัพธ์มันถึงจะค่อยๆเกิด วันนี้คุณไปเล่นตลาดยากเลยแล้วผลลัพธ์มันจะเกิดได้ไงอะ โอเคปะคุณอาจจะมีเหตุผลว่าไม่เอาอะขาย ขายยากขายยากกว่าคนไม่รู้จักคุณรู้ได้ไง ที่ขายยากกว่าเพราะคุณไม่รู้วิธีมากกว่าแต่ถ้าคุณรู้วิธีผมบอกเลยว่าทุกๆอย่างเป็นไปได้โอเคนะ อันนั้นก็คือตัวอย่างนะการหาแสวงหาผู้หวังเมื่อได้ผู้หวังมาแล้วเนี่ยคุณต้องทำสองเรื่องทุกครั้งในตอนที่คุณเริ่มต้นอาชีพหนึ่ง เสนอขาย ถึงขายได้หรือขายไม่ได้จะต้องต่อลูกค้าเสมอขายต่อลูกค้าขายต่อลูกค้าคุณต้องทำสองข้อนี้ โอเคนะเมื่อคุณได้กลุ่มผู้มุ่งหวังมาแล้วนะจัดเกรดเลยเกรด A เกรด B เกรด C เกรด D แบบที่ผมพูดเมื่อสักครู่ ให้หาลูกค้าเกรด A ก่อน นะแล้วก็มาวิเคราะห์ตามหลักแมนฮาจำได้ไหม M A N H A M คือ Money A คือ Authority นะ M แล้วเอาไปก่อน M Money มีเงินไหม สอง A Authority มีอำนาจตัดสินใจไหม สาม มีความจำเป็นหรือมีความต้องการอย่างไรนะ C Health สุขภาพเขาอยู่ในเกณฑ์ซื้อประกันได้ไหม Age อายุอยู่ในเกณฑ์ที่เราซื้อประกันได้ไหมเมื่อ มีข้อมูลครบตามแมนฮาแล้วเนี่ยก็ค่อยไปพบทำการโทรนัดซึ่งเดี๋ยวก็จะมีระบบการโทรนัดอีกว่าเราจะโทรนัดอย่างไร โอเคไหม อ่ะวันนี้เอาประมาณนี้ก่อนนะ